สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปูนประพิชยาอีกครั้งนะคะ วันนี้ปูนมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำทุกคนค่ะ นั่นคือแอปพลิเคชันใหม่ของฮั่วเซ่งเฮงที่มีชื่อเรียกว่า GOLD NOW ค่ะ GOLD NOW ก็คือการซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ที่มีข้อดีดังนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง การสมัครเป็นการสมัครแบบออนไลน์ง่ายมากๆ ไม่ต้องเดินทางมาที่สาขา สามารถสมัครปุ๊บ แล้วก็ผูกบัญชีธนาคาร เริ่มต้นซื้อขายได้ทันที ข้อ สอง การซื้อขายนั้นเป็นแบบตัดเงินทันที แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีทันทีค่ะ อย่างเช่น ซื้อขายทองคำเริ่มต้นที่ ห้า บาท เมื่อกดซื้อปุ๊บ ระบบจะตัดบัญชีธนาคารทันที หรือว่ากดขาย ห้า บาท เงินก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารทันทีค่ะ และข้อ สาม สำคัญที่สุด ไม่ต้องวางหลักประกันค่ะ ขั้นตอนการสมัครนะคะ ก็ไม่ยากเลย เพียงแค่ทุกคนเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GOLD NOW เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GOLD NOW เรียบร้อยแล้ว ให้ลงทะเบียนเข้าใช้งาน ระบุอีเมลที่ต้องการจะสมัคร หลังจากนั้นให้ใส่พินโค้ด หก หลักที่ได้รับทางอีเมล เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม แล้วเริ่มต้นการถ่ายบัตรประชาชนค่ะ หลังจากนั้นให้กดยืนยันรูปถ่ายบัตรประชาชน เตรียมการสแกนใบหน้า ให้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างให้เพียงพอนะคะ ถัดไปให้ตรวจข้อมูลบนบัตรประชาชนให้ถูกต้อง ตรวจสอบที่อยู่ตามบัตรประชาชน กรอกที่อยู่ปัจจุบัน หากใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชน สามารถเปิดระบบการใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลยค่ะ ใส่ข้อมูลรายละเอียดการทำงาน ระบุที่อยู่ที่ทำงาน ตั้งค่ารหัสผ่าน โดยรหัสผ่านจะต้องมีความยาว แปดถึงสิบสอง ตัวอักษร ประกอบไปด้วยตัวเลขและตัวอักษรค่ะ ระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ตั้งรหัสพินโค้ดสำหรับการใช้งาน หก หลักค่ะ ยืนยันอีกครั้ง ตรวจสอบข้อตกลงและเงื่อนไขใน กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ เท่านี้ก็ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสมัครบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการผูกบัญชีธนาคารเพื่อทำการซื้อขายให้เข้าไปที่เมนู เลือกที่ข้อมูลส่วนตัว หลังจากนั้นให้กดผูกบัญชีธนาคาร ให้เลือกธนาคารที่ต้องการ แล้วก็กดผูกบัญชีธนาคารค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ